ณะนี้มีเหตุบ้านถล่มมีผู้ได้รับบาดเจ็บติดอยู่ภายในตัวบ้านต้องการ ด่วน
ซี คิว ซี คิว ซี คิว จากอาสากู้ภัยสองสามเก้า ซี คิว จากภัยสองสามเก้า
แม่ข่ายฉุกเฉินวสองอาสากู้ภัยสองสามเก้าสัญญาณวสิบหกขีดหนึ่งลองติดต่อมาใหม่เปลี่ยน
ในเหตุการณ์นั้นผู้ประสบภัยเป็นชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่ทุรกันดารยากต่อการเข้าไปช่วยเหลือ แม้อาสาสมัครที่ได้รับแจ้งจะเข้าไปถึงแต่ไม่สามารถติดต่อกับศูนย์สายลมที่ส่วนกลางเพื่อประสานขอกำลังเสริมหรือประสานเส้นทางก็ทำไม่ได้เพราะสัญญาณขาดหาย จนกระทั่งมีเสียงวิทยุรหัส วี อาร์ ศูนย์ศูนย์เก้า เข้ามาในสาย นั่นคือพระสุรเสียงของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชที่ส่งวิทยุเข้ามาแนะนำ
แจ้งเตือนประชาชน
สายลมเกียร์ศูนย์เก้าถ้าหากว่าอยากให้มีกำลังสูงขึ้นไปก็อาจจะต้องเร่งแรงไปไปหน่อยถ้าอยากให้เต็มที่เช่น
เมื่อพระองค์พระราชทานคำแนะนำให้ไปตั้งศูนย์บนที่สูง
ให้นำรถยนต์ติดตั้งเครื่องรับส่ง
ทำให้สามารถประสานความช่วยเหลือได้สำเร็จ
เป็นสถานีวิทยุเคลื่อนที่ไปจอดปฏิบัติการ
รับจากอาสาสองห้าศูนย์
แจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสาสองห้าศูนย์ สองห้าศูนย์ออกวสี่พื้นที่ประสบภัยมีเหตุบ้านถูกพายุพัดพังทับผู้ได้รับบาดเจ็บตอนนี้ต้องการเครื่องมือยกของหนักช่วยเหลือผู้ประสบภัยณที่เกิดเหตุด่วนเปลี่ยน
วสองวแปดโมบายอาสาสองสองสี่ จะดำเนินการแจ้งแม่ข่ายฉุกเฉินเพื่อดำเนินการขอความช่วยเหลือไปยังลูกข่ายต่อไปเปลี่ยน
แม่ข่ายฉุกเฉินได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากอาสาสองสองสี่ลูกข่ายท่านใดออกวสี่แล้วมีอุปกรณ์ยกของหนักขอประสานงานเข้าช่วยเหลือณพื้นที่ประสบภัยเปลี่ยน ศูนย์ฉุกเฉินแจ้งลูกข่ายทุกคนทราบขณะนี้เครือข่ายย่อยสามารถเชื่อมสัญญาณจากโมบายที่ออกปฏิบัติงานทุกคันได้แล้วเปลี่ยน
และในภาพนี้คือเครื่องวิทยุคมนาคมที่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชทรงสอนการใช้แก่เจ้าหน้าที่ศูนย์สายลมทางอากาศ ตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด ซึ่งแสดงให้เห็นว่าทรงเป็นอัจฉริยภาพด้านวิทยุสื่อสาร
สายลมเวียศูนย์เก้าก็วันนั้นถ้าออกไปใส่ ถุงพลาสติก วิธีใส่ถุงพลาสติกก็ ถ้ากลัวว่าตกน้ำ ก็ต้องใส่สองชั้น ใส่เข้าไป แล้วก็ ผูกด้วยหนังสติ๊กแล้วก็ใส่อีกชั้นหนึ่งกลับหัวกันแล้วก็ผูกหนังสติ๊กอย่างนั้นน้ำไม่เข้าลงทะเลยังได้เป็น